สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเดี๋ยววันนี้มาพบกับพี่เกษตรนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรจะมาปลูกตะไคร้นะคะ ลงหลุม อันนี้ก็จะเป็นตะไคร้ที่พี่เกษตรได้เตรียมไว้นะคะ ก็จะแช่เพื่อให้ออกรากแล้วนะคะ เราก็จะใช้ กรรไกรตัด ให้เขาสั้นพอประมาณนะคะ นี่ค่ะเราก็จะให้อยู่ประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ประมาณ4ต้นนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นดิน ลักษณะเป็นทรายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เอา ปุ๋ยหมักที่พี่เกษตรหมักมาใส่มารดที่โคนของตะไคร้นะคะ ต่อไปก็หลุมที่2นะคะ อันนี้จะเป็นการปลูกลงหลุมดินเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางก็จะเป็นคลิปที่พี่เกษตรได้ ทำผ่านไปนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ เราก็จะกะปริมาณแล้วนะคะ ถ้าต้นเล็กเราก็ใส่5ต้น ดินทรายนี่ถ้าปลูกพวกกระชายจะลงหัวดีมากนะคะ ก็จะประมาณ5หลุมนะคะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวเราก็รดน้ำเลยนะคะ ก็จะปลูกอยู่ที่ปริมาณ5หลุมนะคะ เดี๋ยวเราก็เพิ่มปริมาณ พอเขาโตสมบูรณ์นะคะ ประมาณ2-3 เดือนเขาก็จะมีลักษณะกอแบบนี้นะคะ ตะไคร้นี่สามารถปลูกในดินได้หลาย ชนิดนะคะ ถ้าดินเหนียวนี่กอของเขาก็จะเล็กหน่อย ถ้าดินปนทรายกอของเขาก็จะใหญ่นะคะ ก็เป็นการปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนนะคะ ตะไคร้ข่ากะเพรา ใบนางรัก พืชสวนครัวนะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะมาอัปเดตคลิป การปลูกผักสวนครัวให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ หรือได้รับชมนะคะ พี่เกษตรก็ขอจบ คลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่เกษตรก็จะไปทำงานนะคะ ค่ะ พี่เกษตรขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของพี่เกษตร ขอบคุณมากๆค่ะ